สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชม G U I D E K U N G เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Happy Wheel นะครับ เราก็จะมาเล่นเอ่อ บี เอ็ม เอ็กซ์ Part สองกันเลย นี่มันอะไร What the อื้อหือมีแต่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 ไป ปั่นยิกไปเลย เราไปด้วยกัน เราไม่ต้องกลัว เนื่องจากเราเก่งอยู่แล้ว เราเก่งอยู่ อื้อหือ ลุ้นขี้แทบแตกนะครับผม ไปแล้วนะครับ หวานเดือน หวานเดือน อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ โอ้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 เดี๋ยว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  แหม ก็ยังดีนะโอ๊ยโอ้ย ขอโทษนะจ๊ะ ไม่ได้ตั้งใจระเบิดมาจากไหน โอ้โห ผมนี่เปลี่ยนด่านเลยครับ ก็ อ่า นี่ดีกว่า Dawn of the Dead แอล วี หนึ่ง นะครับ มันคือ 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 อุ้ย ดึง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  ไปต่อเลย ดึง มันดึงไม่ได้วะ อ่า ดึง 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 ก็ อ้าว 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 ตายแน่เลยวะ เออ ขี้แตกไปทีเดียวนะครับ แม่ เราก็มาเล่นซาตาน ซาตาน อ่า เราจะใช้ เราจะใช้
ลองใช้คนสุดท้ายดูครับ
อย่า ใช้นี่ อุ้ย เลิกเล่นเลย อ่า นี่ดีกว่า Tab the Trade อ่า อันนี้พอได้นะฮะ อ่า อุ้ย ดีเนี่ยไม่ไป อือ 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 อ่ะ ไป ไปโลด ไปโลด โอ้ โอ้ อ้าวทำไมไม่ไปวะ ไปดิ
ดึงดิ
ดึงเข้ามาข้างบนมันมีนี่อยู่ อ๋อ หัวแทบแตก หนอ อ๋อหนอ ตอนนี้จังหวะเซียนครับผม อืม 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 เออ อ่ะลง เออแป๊บแป๊บแป๊บอันนั้นอันนั้นเอาไป ว้ารอบนี้เราจะเอาให้ได้
อะไร
อย่าโวยวาย อย่าโวยวายอย่าโวย
พี่ไก่ชอบแกล้งอ่ะ
<laughs> มันก็อยู่ดีๆหัวไปจิ้มมันทำไมวะ เฮ้ยยังไปได้อยู่ ได้ปะวะ <laughs> ตายแล้วนี่หว่า อืม
พี่ไก่
เออ ลืม
พี่ไก่
เลิกเล่นเลยครับ ไปไม่ได้สักที อุ้ย อะไร จากไหน อ่ะ เรามาเลือก
ไอ้สมุดเนี่ยแคสเกมจังเลย
อ๋อวันนั้นน่ะเหรอ ไหนเอ่ย อุ้ย อันนี้จำได้เลย คุ้นคุ้นเดี๋ยว มันคุ้นคุ้นอ้าว อ้าว เอายังไปได้อยู่ อ้าว แขนไปแล้ว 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 ไปเลี้ยว เลิกเล่นเลยครับ อ่า เราจะมาอันนี้ดีกว่า
เขาบอกเลยว่าคุณไก่กากมาก
โลบ โลบสวิงส์ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮืออืออือ ไป ไป เออ อ้าว อีกทีนึง เออ อีกที มันเก่า ไหน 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 อันนี้ดิ God Boss Extreme
เทสเอา
อ้าว นี่ง่าย
ใช้อันสุดท้ายดิ
มันให้
อ
มันให้ลง
ื ม
มันให้ลงแล้วมันให้ทำอะไร เอาแต่ โอ้โห อ๋อ โอ้ อะไรของมันวะเนี่ย นี่ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะ แค่ลงมาแค่เนี้ย ตายแล้ว ตีลิ้ว ตีลิ้ว โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนด่านเลย ไหนลองอันแรกดิ จะครน
แท่นสุดท้าย ไปของพี่ไก่โชว์
อ่า ตามเรียบ ตามเรียกร้องคำขอของคุณกากา เห็นนะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เนี่ย มันอะไร dis con อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันไม่ได้ ต้อง อันนี้เหรอ เดี๋ยวลูกล่วง ไปครับพ่อลูกคู่นี้ โอ้โห เอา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  ไปดิ เออ ดึง จบกันที